สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิพิธภัณฑ์บนจอนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมไปเล่นกันในโซน หัวใจใฝ่เกษตร ของจริงค่ะจัดแสดงอยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราอาคารเฉลิมพระเกียรติ ห้า ชั้นหนึ่งนะคะ เดินเข้าอาคารมาเลี้ยวซ้ายเดินไปตามทางเข้าห้องน้ำค่ะโดยโซนนี้จะจัดแสดงอยู่ด้านหน้าทางเข้าห้องน้ำอย่าลืมแวะมาเที่ยวชมกันได้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะอย่าลืมแวะไปตรงนี้นะคะนิทรรศการของเล่นเล่าเรื่อง เราได้จัดแสดงของเล่นโบราณที่ทำจากเครื่องไม้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยหาได้ยากแล้วนะคะอย่างเช่นอมรเทพคนตำข้าวสัตว์ล้อวิ่งต่างๆนะคะพร้อมข้อมูลประกอบคำอธิบายด้วยใครอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงสามารถกดไปที่ไอคอนต่างๆได้ในนี้ได้เลยนะคะเดินเข้ามาด้านในค่ะมองไปทางขวามือค่ะจะเห็นว่ามีของเล่นในวิถีเกษตรจัดแสดงเรียงรายอยู่มากมายนะคะผู้มาเข้าชมเนี่ยก็สามารถหยิบจับไปลองเล่นลองดูได้นะคะอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเรามันเป็นของเล่นในวิถีเกษตรดังนั้นในปัจจุบันน่ะเด็กๆอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่หลายชิ้นนะคะ เดินต่อมาอีกหน่อยนะคะถ้าอยากเป็นเกษตรกรเนี่ยยังไม่ต้องลองไปทำของจริงก็ได้นะคะมาลองเล่นกับ interactive ในโซนนี้ได้เลยเป็นเกมทำเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะแบบเสมือนจริงเป็น interactive ที่เด็กๆเนี่ยจะได้เล่นสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วย นอกจากนี้นะคะภายในโซนค่ะเรายังตกแต่งเป็นเรื่องราวของชีวิตเกษตรนะคะให้เด็กๆเนี่ยได้ลองปลูกผักทำนาต่อจิ๊กซอว์กันนะคะสำหรับโซนนี้ค่ะจะเป็นคล้ายๆกับโซนพื้นที่พักผ่อนพื้นที่เล่น playground ให้เด็กๆได้สนุกกันพูดถึงเรื่องเด็กๆแล้วเนี่ยวันเด็กปีนี้ สิบสี่ มกราคมมีแผนหรือยังคะถ้ายังไม่มีเชิญมาเข้าชมได้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรค่ะเราจัดงานวันเด็กแห่งชาติเมล็ดพันธุ์ของพระราชาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ครั้งนี้เนี่ยเราจัดในพื้นที่กลางแจ้งด้านนอกนะคะเต็มไปด้วยฐานการเรียนรู้มากมายและพิเศษสุดๆเลยเนี่ย เรามีแว่น วี อาร์ หรือว่าแว่นตาที่ฉายภาพเสมือนจริงเนี่ยมาให้ได้เล่นสนุกกันด้วยอยากรู้เป็นยังไงอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติกับพิพิธภัณฑ์การเกษตรได้นะคะ และก่อนจากกันไปค่ะสำหรับคำนี้เรื่องของเราเนี่ยหลังจากที่ทุกท่านเข้าชมรายการแล้วอย่าลืมไปคลิกเข้าชมโซนนะคะผ่านลิงก์ Virtual Museum ที่ใต้คอมเมนต์นี้จากนั้นแคปภาพของเล่นที่เราชื่นชอบนะคะและบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงชื่นชอบของเล่นชิ้นนี้นะคะคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์คลิปนี้เลยจากนั้นมารับของรางวัลในงานวันเด็กแห่งชาติเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ สิบสี่ มกราคมนี้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรมาแจ้งรับของรางวัลได้ที่จุดนิทรรศการตะลุยพิพิธภัณฑ์เสมือนจริงผ่านแว่น วี อาร์ นะคะ นอกจากมาร่วมงานแล้วยังได้ของรางวัลและได้กิจกรรมได้ของสนุกๆกลับบ้านด้วยนะคะ แล้วสำหรับ อี พี นี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ